สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเหรียญมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง เป็นแนวทางในการสะสมเหรียญเรียนรู้หรือรับทราบประวัติของเหรียญเงินตราต่างประเทศนะครับและก็ช่วงกลางๆคลิปนะครับหรือท้ายๆคลิปก็จะมีเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีราคาแพงมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ มาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับเหรียญแรกนะครับ เหรียญที่ท่านกำลัง รับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ที่เป็นเหรียญรูปเหลี่ยมๆนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญสิบเซนตินะครับของประเทศแทนซาเนียนะครับ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีอายุอานามมานานแล้วนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับสำหรับประวัติและข้อมูลของเหรียญดังกล่าวนี้นะครับเป็นเหรียญที่ ผลิต ระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ราคาหน้าเหรียญนะครับราคาหน้าเหรียญก็อยู่ที่ สิบเซนตินะครับ สำหรับเหรียญดังกล่าวนี้ผลิตมาจากวัสดุนิกเกิลผสมทองเหลืองนะครับ ซึ่งรูปทรงนั้นขอบหยักสิบสองเหลี่ยมนะครับท่านก็สังเกตและนับดูก็ได้ครับว่ามีขอบหยักทั้งหมดสิบสองเหลี่ยมนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับประมาณยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับยี่สิบห้ามิลลิเมตร เรามาดูความหมายบนหน้าเหรียญกันนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับด้านหน้าของเหรียญ เป็นรูปบุคคลนะครับเป็นรูปบุคคลที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับเป็นภาพของจูเลส จูเลียส ไนเยเลนะครับเป็นภาพของจูเลียส ไนเยเลนะครับซึ่งเป็นรัฐบุรุษและประธานาธิบดีคนแรกของแทนซาเนียนะครับ พร้อมกับข้อความ เป็นภาษา สวาฮิลีนะครับแปลว่าประธานาธิบดีคนแรกนะครับท่านก็ลองอ่านภาษาบนพื้นเหรียญนะครับเป็น ภาษาสวาฮิลีนะครับซึ่งให้ความหมายหรือแปลว่า ประธานาธิบดีคนแรกนะครับ สำหรับด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญ ที่ท่านกำลังรับชมรับฟังนะครับด้านหลังของเหรียญนั้นเป็นรูปสัตว์นะครับเป็นภาพของม้าลายนะครับด้านหลังเป็นภาพของม้าลายกำลังวิ่งนะครับซึ่งเป็นสัตว์ที่พบได้ทั่วไปในแทนซาเนียนะครับ และข้อความ เซนตินะครับ คูมินะครับแปลว่าสิบเซนนะครับ ถ้าอ่านผิดอ่านถูกยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะครับ สำหรับราคาซื้อขายเหรียญนี้นะครับซึ่งเหรียญนี้ ถือว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับและมีการผลิตออกมาเป็นจำนวนมากนะครับจึงทำให้ ไม่ใช่เหรียญที่หายากที่มีราคาแพงหรือราคาสูงนะครับ สำหรับราคาประเมินในตลาดนักสะสมนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่มีสภาพการใช้งานมาแล้วนะครับ ราคา จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสิบห้า บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ ราคาในประเทศไทยเรานั้นโดยทั่วไปจะขายกันในกลุ่มนักสะสมเหรียญย่อยนะครับหรือ ร้านขายของเก่านะครับก็จะอยู่ที่ราคาประมาณเหรียญละ สิบถึงสามสิบ บาทนะครับ ซึ่งราคาซื้อขายนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ เพราะมักจะขายเหรียญสะสมเพื่อการศึกษาและความสวยงามมากกว่าการเก็งกำไรนะครับ แต่หากเหรียญดังกล่าวนะครับมีสภาพใหม่เอี่ยมไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะครับอาจจะมีราคาประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ต่อหนึ่งเหรียญนะครับแต่หาคนซื้อราคานี้จะได้ยากนะครับเพราะว่า คน ไม่ค่อยนิยมซื้อสักเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นกล่าวโดยสรุปแล้วในเนื้อหาของเหรียญดังกล่าวนี้นะครับเป็นเหรียญที่เหมาะสำหรับการเก็บสะสมเพื่อ เรียนรู้ประวัติศาสตร์หรือความสวยงามของรูปทรงและดอกไม้รูปสัตว์ต่างๆลวดลายต่างๆบนพื้นเหรียญที่มีเสน่ห์นะครับ แต่ถ้าหากจะ เก็บสะสมในแง่ของมูลค่าทางการเงินยังถือว่า เป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าเหรียญดังกล่าวนี้ผลิตออกมาเป็นจำนวนมากนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูเหรียญต่อไปกันนะครับเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับเป็นเหรียญสีเงินนะครับเหรียญดังกล่าวนี้เป็นเหรียญหนึ่งเดอร์แฮมนะครับของประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ซึ่งประวัติของเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็จะมี ตราสัญลักษณ์นะครับด้านหน้าจะมีตราสัญลักษณ์ตัวเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งอาราบิกนะครับ และตัวอักษรบอกชื่อประเทศซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ และภาษาอาหรับนะครับท่านก็สังเกตเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับด้านหน้าของเหรียญนะครับ สำหรับด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญก็จะเป็น รูปแบบหรือสัญลักษณ์นะครับ ดัลลาหรือกา น้ำชากาแฟนะครับ แบบอาหรับโบราณนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความมีน้ำใจไมตรีและการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองของชาวอาหรับนะครับ สำหรับเหรียญดังกล่าวนี้มีการผลิตต่อเนื่องมาหลายปีนะครับสังเกตจากตัวเลขด้านล่างของรูปกาแฟนะครับ จะมีปีคริสตศักราชและปี ฮิจรัศักราชนะครับกำกับอยู่จากภาพนะครับจากภาพเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับก็จะอยู่ที่ช่วงปีคริสตศักราช สองพันห้า ถึง สองพันเจ็ด นะครับ สำหรับเหรียญ เดอร์แฮมนะครับถูกนำมาใช้แทนที่สกุลเงิน ดีนาบาเรนนะครับ ซึ่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับรูปแบบของเหรียญหนึ่งเดอร์แฮมนะครับที่มีรูปกาน้ำชาหรือกาแฟนี้เป็นแบบมาตรฐานที่ใช้หมุนเวียนทั่วไปในประเทศจนถึงปัจจุบันนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นเก่านะครับเหรียญก่อนปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง นะครับ มักทำมาจาก โลหะผสมทองแดงนิกเกิลนะครับ จะมีน้ำหนักประมาณ หกจุดสี่ กรัมนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นใหม่นะครับหลังปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบสี่ นะครับ มีการลดขนาดและเปลี่ยนวัสดุเป็นเหล็กชุบนิกเกิลนะครับทำให้แม่เหล็กดูดติดนะครับท่านที่มีเหรียญดังกล่าวก็ลองเอาเหรียญมา ให้แม่เหล็กลองดูดดูนะครับว่าจะติดหรือเปล่านะครับ สำหรับราคาซื้อขายและการประเมินนะครับราคาเหรียญดังกล่าวนี้นะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับที่ยังใช้จับจ่ายใช้สอยได้จริงในปัจจุบันที่ดูไบและรัฐอื่นๆใน ยู เอ อี นะครับ สำหรับอัตราแลกเปลี่ยนนะครับหนึ่งเดอร์แฮมมีมูลค่าประมาณ เก้าถึงสิบ บาทนะครับขึ้นอยู่กับค่าเงินในแต่ละวันนะครับ สำหรับราคาซื้อขายในตลาดของนักสะสมนะครับ เนื่องจากเป็นเหรียญที่หาได้ง่ายและผลิตออกมาเป็นจำนวนมากนะครับก็จำนวนหลักล้านเหรียญนะครับ ราคาจึงไม่สูงนะครับ หากเหรียญที่มีสภาพการใช้งานแล้วนะครับราคาซื้อขายก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาทนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วขายเป็นของที่ระลึกหรือขายเหมานะครับ ร้านรับซื้ออาจจะไม่รับซื้อเดี่ยวๆหรือรับในราคาใกล้เคียงหน้าเหรียญนะครับหรืออาจจะขายเป็นกิโลนะครับ หากเป็นเหรียญที่มีสภาพใหม่เอี่ยมนะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ กล่าวโดยสรุปแล้วนะครับเหรียญดังกล่าวนี้เป็นเหรียญที่น่าสะสมในแง่ของความสวยงามและสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมอาหรับนะครับแต่ในแง่ของการเก็งกำไรในมูลค่าราคาแพงนั้น ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ยังไม่มีราคาสูงนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นความรู้แก่ทุกท่านเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมเหรียญเงินตราต่างประเทศนะครับ
เหรียญดังกล่าวเป็นเหรียญปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และมีมูลค่าสูงในวงการของนักสะสมเหรียญนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญทองคำที่ผลิตโดยเอกชนในยุคตื่นทองนะครับสำหรับเหรียญนี้เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังประวัติกันนะครับ ในช่วงเวลาปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ในซานฟรานซิสโกนะครับ รัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ ในช่วงเวลานั้นสหรัฐอเมริกามีทองคำดิบจำนวนมากจากการขุดค้นแต่ขาดแคลนเหรียญกษาปณ์ที่จะใช้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนะครับ โรงกษาปณ์ของรัฐบาลในซานฟรานซิสโกนะครับเพิ่งเปิดทำการแต่ยังไม่สามารถผลิตเหรียญได้เพียงพอต่อความต้องการนะครับ โดยเฉพาะเหรียญมูลค่าสูงที่ใช้ในการทำธุรกรรมใหญ่ๆนะครับ สำนักงานตรวจสอบโลหะนะครับได้หยุดผลิตเหรียญทองคำมูลค่า ห้าสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ทำให้พ่อค้าและธนาคารเดือดร้อนหนักเพราะไม่มีเงินหมุนในระบบเศรษฐกิจในยุคนั้นนะครับ เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตขาดแคลนเหรียญนะครับกลุ่มพ่อค้าและนายธนาคารในซานฟรานซิสโกนะครับจึง ร้องขอให้ หน่วยงานนะครับผลิตเหรียญทองคำออกมาใช้แทนเงินตราของรัฐบาลโดยเฉพาะเหรียญมูลค่า ห้าสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งเหรียญของพวกเขามีชื่อเสียงมากในเรื่องของความบริสุทธิ์ของทองคำและน้ำหนักที่ได้มาตรฐานนะครับ ทำให้เป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปในยุคนั้นนะครับ ลักษณะเด่นของเหรียญดังกล่าวที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ถือว่าเป็น เหรียญที่มีมูลค่าสูงมากในยุคนั้นนะครับห้าสิบดอลลาร์นะครับ ซึ่ง ด้านหน้าของเหรียญนะครับเป็นรูปศีรษะเทพีเสรีภาพนะครับล้อมรอบด้วยดาวสิบสามดวงนะครับตามแบบเหรียญสหรัฐทั่วไปในยุคนั้นนะครับ ในส่วนด้านหลังนั้นก็จะมีพวงมาลัยนะครับ ล้อมรอบตัวเลขห้าสิบและมีชื่อของบริษัทอยู่นะครับท่านสังเกตจะมีชื่อของบริษัทอยู่ดังกล่าวนะครับ รวมถึงข้อความ ซานฟรานซิสโกนะครับแคลิฟอร์เนียนะครับ สำหรับความบริสุทธิ์ ของเหรียญดังกล่าวนี้ระบุว่า หมายเลข เก้าร้อย นะครับ ซึ่งหมายถึงความบริสุทธิ์ของทองคำ เก้าร้อย ส่วน หนึ่งพัน นะครับ ตามมาตรฐานของสากลนะครับ สำหรับ มูลค่าราคาเหรียญนะครับ ที่มีการซื้อขายกันไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ ราคาอยู่ที่ ห้าล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ หรือประมาณ ห้าจุดสองห้า ล้านบาทนะครับ ราคานี้ สะท้อนให้เห็นถึงความหายากมากๆ และสภาพของเหรียญดังกล่าวนะครับ ที่มีมูลค่าสูงมากนะครับ เหรียญที่ผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ แต่ก็สามารถยังคงรายละเอียดเก็บรายละเอียดได้เป็นอย่างดี แม้จะผ่านระยะเวลามานานนะครับ เหตุผลดังกล่าวก็ได้รับการรับรองจากสถาบัน พี ซี จี เอส นะครับ ซึ่งเป็นสถาบันที่รับรองคุณภาพของเหรียญเงินตราดังกล่าวด้วยนะครับ ถึงทำให้มีมูลค่าราคาสูงนะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับ เหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญเงินตราแต่เป็นเหรียญที่เป็นฮีโร่นะครับ ที่ช่วยวิกฤตเศรษฐกิจของซานฟรานซิสโกในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า นะครับ ซึ่งปัจจุบันเป็น เหรียญระดับตำนานที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ